คันนี้ราคาพิเศษเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถในงบไม่เกิน สองแสน นะคะ วันนี้แนนซี่จัดมาให้แล้วค่ะเป็นรถบ้านนะคะ ใครที่มีเงินสดเงินก้อนเงินเก็บอยู่นะคะคันนี้เอาไปราคาพิเศษเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท พร้อมโอนค่ะ เดี๋ยวพี่แนนซี่พาไปดูกันดีกว่าว่าตัวรถเนี่ยน่าใช้แค่ไหนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นแบรนด์หลัก Honda City ปี สองพันเก้า นะคะลูกค้า ลูกค้างบราคาเนี่ย สองแสน บาท ลูกค้าคาดหวังอะไรบ้างในรถมือสองแนนซี่บอกเลยนะ เอาเน้นเลยนะ คือเครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แล้วรถไม่มีอุบัติเหตุ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน มีสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันนะคะ แต่อันนี้คือสภาพแรกรับก่อนออกเราเข้าศูนย์เช็คระยะให้หนึ่งรอบ ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลว ตรงไหนที่มีริ้วรอย เดี๋ยวเราอาจจะเก็บงานให้ลูกค้า ไปดูภายในก่อน ตัวนี้หุ้มหนังให้ใหม่หนึ่งชุด เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ลูกค้า เลขไมล์วิ่ง สองแสนสามหมื่น กิโลนะคะ และที่สำคัญเป็นรถบ้าน เดี๋ยวแนนซี่พาชมเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์หน่อย ถึงจะขายให้ในราคาพิเศษ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิม รถสวย สภาพดี เครื่องดี เกียร์ดีนะคะ ถึงได้มาจอดที่บอยรถบ้านนี่เลย สภาพเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไปทั้งสิ้น การันตีให้เลย ด้านหลังนะคะ ลูกค้าอาจจะมีริ้วรอยตรงนี้นะคะ ตามปีตามสภาพการใช้งาน แต่ว่าเดี๋ยวแนนเก็บงานให้นะคะ ตรงนี้เป็นงานสีเนาะตรงสปอยเลอร์นะคะ เดี๋ยวเก็บให้ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้แล้วค่ะ สองจุดนะคะ ตัวนี้นะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ลูกค้า ใครที่กำลังมองหารถนะคะ ไว้ใช้ในครอบครัวสักคันหนึ่ง ในงบประมาณไม่สูงมาก มาจัดไปได้เลย เพราะคันนี้นั่นเอาราคาพิเศษเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดีนะคะ ติดต่อแนนซี่มาได้เลย ทุกช่องทางของบอยรถบ้านค่ะ